สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Minecraft Pocket Edition ภาค 2.9 วันนี้เราจะมารีวิวมอดประตู มันก็มีประตูหลายแบบนะครับ ลองดูนะครับ พอคุณกดเข้าแมปมาของมันก็อยู่ช่องดาบนะครับ นี่ก็มันจะอยู่ช่องนี้ โอ้ที่มันเป็นเหล็กอย่างนี้ มันเป็นบั๊กนะครับ โอ้โหมันเป็นบั๊กนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวเครื่องหรือมอดไม่สมบูรณ์ก็ยังไม่รู้นะครับ ดูครับ ประตูก็เปิดได้นะครับ ใครที่เล่นโหมด Survival แล้วอยากตกแต่งบ้าน มันก็สามารถพิมพ์คำสั่งได้นะครับ ดูครับ E X T R A อ๋ออ๋ออ๋อไหนไหนครับ มันต้องพิมพ์ใหม่หรือเปล่า E X T R A มาครับ ดูครับ ถ้าเราพิมพ์คำสั่งมันจะมีอันซ้ำกันไม่เขียนนะครับ ดูครับ มีประตูเพชร ประตูหิน นี่ก็ประมาณว่าประตูเหล็ก นี่ประตูทองคำ มันก็มอดนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอาวุธต่อสู้ มันก็ของตกแต่งบ้านคล้ายๆมอดเฟอร์นิเจอร์ที่ผมรีวิวไปครับ เมื่อวานก่อน ดูนะครับ เหมือนประตูอันนี้มันจะไม่ซ้ำนะครับ มันเหมือนซ้ำแต่มันไม่ซ้ำกันเลย เราดูนี่ก่อน โอ้ ดูครับท่านผู้ชมดู พอเราประตูมันก็จะเหมือนไม้ธรรมดา มานี้ครับ ดูครับ เก็บได้เลย มันน่าจะเป็นประตูเลื่อนนี่แหละ ดูครับประตูนี้แบบญี่ปุ่น โอ้ ใช้ตกแต่งบ้านได้ดี ดูครับ ใครที่ชอบแบบญี่ปุ่น ประตูญี่ปุ่นแล้วก็ทำแบบนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ หรืออาจจะเป็น <coughs> ประตูทรายครับ ดูครับ มาดูประตูที่เหลือให้หมดเลยนะครับ มันเรียน64แบบนี้ทุกอันนะครับ แต่พอเราใช้ไปมันก็หนึ่งเหมือนเดิมครับ ดูครับ สวยงามมาก เป็นไม้ธรรมดา ตอนปิดไปมันก็เป็นไม้ธรรมดา ใครที่อยากได้มอดนี้ก็หาโหลดจากแอปใน Play Store นะครับ ดูครับ เราจะบอกวิธีการโหลดนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดเข้า Play Store เขียนว่า MOD Mod Minecraft นะครับ นี่ครับ แอปนี้แหละครับ เพื่อนๆก็โหลดในแอปนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันก็มีมอดมากมายเลยนะครับ มีมอดเอนเดอร์ ส่วนมอดประตูมันก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่ครับ มอดประตูอยู่ตรงนี้ พอเพื่อนอยากได้ เพื่อนก็กดติดตั้งครับ พอให้มันกดครบ 100 นี่ครับ เราก็กดตรงนี้ ฝากกดไลค์นะครับ ใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็ให้กดซับ